เป็นปุ่มแดงเลยอีสานเลย โอ้ป่าใบยาวตัวนี้นะพอจะได้จบคำ ป่าใบยาวเลยครับ เฮ้ยรอบใหญ่เลยเก็บ ไปเลี้ยงออก เจ็ดเจ็ดเจ็ดเตี้ยมันใหญ่เจ็ดมันหนัก ไม่ได้มันยังมันหนักอยู่ครับ เออไปว่าเออเอาอย่างนั้นอย่างนั้นหน่อย เราใหญ่เลยเราทำงานใหญ่ เออ จะได้ทำงานบ้าง ปืนจะไม่ได้ขึ้นสนิม ไปยาว ไปน้ำยังน้ำหนักกว่าครับโอ้ย รถกว่ารถเดินรถเดิน เสียบกับไปใส่โอ้ยบอกให้ไล่กี่ตุ่มไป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 ละ จับได้เลยนะเสียบก็มีน่ะ ของแท้ของแท้ ตารางหมุนหมุนได้มาได้หน่อย ไม่ได้เอาเชือกใส่ไม่ได้เตรียมเชือกมาเอาที่ไปนู่นไปนี่ ดันไปนู่น โอเคเอาเบาๆนะ เอาอย่าไปดิโดนรถอ่ะตารางอย่าไปอย่าไปเอ้ยอย่าปล่อยโดนรถ เห็นไหม จับไปอย่าปล่อยดิ จับไปจับไปไปเรื่อยไปเรื่อยเออ หมุนมามาปล่อยโดนรถดิ โอเคโอเค พอดีเกิน ว่าใส่หัวสร้างอีก จูแล้วจูแล้วจูแล้วมันจะหนักปวด